มาดูความเคลื่อนไหวการบ้านการเมืองกันบ้างนะครับคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้มีหมุดหมายสำคัญครับท่านนายกรัฐมนตรีจะเปิดทำเนียบต้อนรับประธานาธิบดีอินโดนีเซีย ครั้งแรกในรอบ 20 ปีนะครับเพื่อหารือข้อราชการเต็มคณะ พร้อมยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยอินโดนีเซีย ในฐานะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ในหลากหลายมิติครับ วันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะให้การต้อนรับนายปราโบโว ซูบิยันโต ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ในการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล ในโอกาสครบรอบ 75 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยอินโดนีเซีย และถือเป็นการเยือนไทยของผู้นำอินโดนีเซียเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี สำหรับกำหนดการพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีอินโดนีเซียจะร่วมตรวจแถวกองทหารเกียรติยศหน้าตึกไทยคู่ฟ้า หลังจากนั้นผู้นำทั้งสองจะร่วมหารือข้อราชการเต็มคณะ ภายใต้กลไก Leaders Consultation ครั้งแรก ก่อนจะร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงและแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจระหว่างหน่วยงานต่างๆ ของไทยกับอินโดนีเซีย พร้อมทั้งมีการแถลงข่าวร่วมจากนั้นท่านนายกจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีอินโดนีเซีย ผู้นำทั้งสองจะหารือครอบคลุมทั้งความมั่นคงการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ด้านเศรษฐกิจการจัดตั้งหน่วยงานเพื่อประสานมาตรฐานอาหารฮาลาลระหว่างสองประเทศ การผลักดันการเปิดตลาดสินค้าเกษตรประมง รวมถึงการท่องเที่ยวและความร่วมมือในระดับภูมิภาค โดยเฉพาะการรวมตัวทางเศรษฐกิจของอาเซียนท่ามกลางความท้าทายของเศรษฐกิจโลกครับ